สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการคิดต่างกันนะคะ คิดต่างกันได้แต่ไม่ต้องล้ำเส้นกันนะคะ เพราะทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคนไม่สามารถที่จะคิดเหมือนกันไปซะทุกเรื่อง แล้วก็ อาจจะมีคิดเหมือนกันแค่บางเรื่อง แล้วก็คิดต่างแค่บางเรื่องก็ได้ มันอาจจะเป็นไปได้หมดนะคะ ให้รู้นะคะ รอบตัวเรานะคะ ในครอบครัว เพื่อนฝูง ญาติพี่น้องหรือคนที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ไม่มีใครได้มาคิดเหมือนเราเป๊ะนะคะ แม้กระทั่งฝาแฝดก็ไม่ได้คิดเหมือนเราเป๊ะนะคะ แต่ว่าในการที่คิดไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็ต้องมีเส้นที่ไม่ไปล้ำกันอยู่นะคะ อย่างอิ่มเนี่ย อิ่มโพสอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาดิ้นกระแดวกระแดวแล้วเหยียดแบบเหยียดเหมือนตัวเองแบบฉลาดสุดนะคะ มึงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะคะ คือประชากรมีตั้งกี่คนในประเทศไทยอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนมึงตลอดทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการเมืองอ่ะ วันนี้อาจจะคิดแบบนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ ก็วันนี้กูคิดอย่างเงี้ยมันเรื่องของกูปะอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่เคยมาอุดหนุนหรือซื้อของอะไรอิ่มนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณมาก๊อปแดกอิ่มตลอดเป็นเห็บหมานะออไอเดียอย่านึกว่าอิ่มจะไม่รู้นะ อะไรที่มันเป็นความคิดอิ่มอ่ะ อิ่มทำมาทำไมอิ่มจะจำไม่ได้ว่าอันนี้คือความคิดอิ่มแต่อิ่มก็ไม่เคยหวงของนะคะ ไม่เคยซีเรียสเลย เคยบอกตลอดว่าเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้ แต่ถ้าคุณประกาศตัวเองว่าคุณเป็นครีเอทีฟแล้วก็หากินกับทางเนี้ย จริงๆคุณควรจะพัฒนาสมองให้มากกว่านี้นะ อย่างเช่นว่า จะก๊อปไปก็ไม่ควรจะก๊อปไปบางทีกูก็เห็นงานกูไปทางดุ้น คือปากบอกชาวบ้านเป็นครีเอทีฟแต่ขี้ก๊อปเนี่ยมันก็ไม่โอเคไหมมันก็เหมือนคุณไปหลอกลวงชาวบ้านนะ การเป็นครีเอทีฟคุณก็ต้องพัฒนาความคิดใช่ไหม เพราะมันก็แปลอยู่แล้วว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไงใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้องพัฒนาอย่างเช่นอ่ะงานของอิ่มอ่ะคุณก็ควรจะไปพัฒนาให้มัน ต่อยอดขึ้นไปใช่ไหมไม่ใช่แบบ แม่งหากินมักง่ายเอาของกูไปเลย แล้วคุณต้องถามตัวเองแล้วแหละว่าคุณสูบความรู้อิ่มไปกี่ปีกี่ปีละ แล้วอิ่มก็ไม่เคยได้ว่าอะไรนะ แต่สิ่งที่อิ่มไม่ชอบก็คือการล้ำเส้นนะล้ำเส้นแบบ เวลาที่อิ่มคิด อะไรโพสอะไร มันก็คือพื้นที่อิ่มอยู่ละคุณไปผู้เข้ามาเสือกมาดูเองนะ พอเสือกมาดูแล้วก็ดิ้นกระเดวกระเดวนะคะ ดิ้นกระเดวกระเดวกับสิ่งที่คุณคิดว่าอิ่มคิดไม่เหมือนคุณ ถามก็เถอะคุณเป็นโคตรพ่อโคตรแม่อิ่มเหรอ ฮะ เป็นราชนิกูลเหรอ อิ่มเป็นข้าราชบริพารคุณเหรอขี้ข้าคุณเหรอ ฮะ เงินกูยังไม่ได้จากมึงสักบาท มาก็เกาะแดกกูตั้งกี่ปีละ นะคะ ช่วยแบบให้เกียรติกันด้วยนะคะ อย่ามาล้ำเส้นมาก ไม่เคยชอบเลยอีพวกล้ำเส้นนี่เกลียดมากเลย แล้วก็ ไอการล้ำเส้นเนี่ยเจอกับแต่อีพวกที่มีสันดาน ที่เรียกได้เลยว่าเป็นพวกอีสลิ่มประชาธิปไตยอ่ะ จะเป็นสันดานเงี้ยขี้เหยียดล้ำเส้นเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ย จะบอกให้นะคะว่าประชาธิปไตยอ่ะมันก็คือการรับฟังความเห็นของทุกคนนะคะ วันนี้เราอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้พรุ่งนี้มันก็อาจจะคิดเปลี่ยนไปก็ได้เพราะว่าความคิดมนุษย์ความคิดคนมันมี dynamic นะคะมันไม่ใช่จะคงที่ตลอดเวลานะ มันไม่เที่ยงนะมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงนะพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้อะไรเงี้ยแต่วันนี้กูคิดอย่างเงี้ยแล้วกูอยากโพสต์ไง เพราะมันพื้นที่กูอยากจะโพสต์อย่างเงี้ยแล้วกูชอบอย่างเงี้ย กูชอบอย่างเงี้ยมันเรื่องของกู ถ้าคิดจะมาส่องนะคะอย่าเสือกสารแนมาก ถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวก็ควักลูกตาตัวเองนะคะควักลูกตาตัวเองไป ที่สำคัญก็คือถ้ายังไม่รู้จักประชาธิปไตยดีพอนะคะอย่าบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยนะอีพวกใจแคบนี่ มาบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยไม่ได้นะคะคนจะเป็นประชาธิปไตยมันต้องใจกว้างนะคะอย่างอิ่มนี่อิ่มรับฟังทุกอย่างนะคะเพราะอิ่มฟังอะไรแล้วมันเป็นความรู้แล้วอิ่ม ก็เห็นด้วยแต่อิ่มไม่ได้แบบเห็นด้วยกับทุกเรื่อง แล้วอันเนี้ยมันก็สิทธิ์ในชีวิตของอิ่มด้วยที่อิ่มจะคิดยังไง นะคะ นั่นแหละรำคาญมาก บอกก่อนรำคาญมากถึงทำคลิปนี้มาจริงๆแก้คลิปรู้สึกว่า จะไม่เห็นแก้มา3คลิปแล้วเพราะว่า อารมณ์เสีย แล้ว3คลิปที่ผ่านมาก็คือด่าล้วนๆไงด่าล้วนๆแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าอีดอกแบบเหมือนกูแบบกักขระมากแบบ มาเพื่อหยาบอย่างเดียวมันไม่ใช่มันดูแบบไม่คูลไม่เก๋เว้ย มันดูแบบว่าคนแบบไม่มีเหตุผลไม่มีความรู้อะไรเงี้ยมาคุยกันเหมือนกับว่าอีนี่มาเพื่อใส่อารมณ์อย่างเดียวแต่จริงอิ่มรำคาญนี่บอกก่อน อิ่มรำคาญคนประเภทนี้มากนะคะคนประเภทสลิ่มประชาธิปไตยเนี่ยนะคะคือ เกาะหาแดกกับกระบวนการประชาธิปไตยแต่มึงไม่ได้พัฒนา mindset หรือสมองมึงเพื่อที่จะใจกว้างนะคะในความเป็นประชาธิปไตยเลยนะคะ วันเนี้ยกูโพสอย่างเงี้ยกูคิดอย่างเงี้ยวันพรุ่งนี้กูอาจจะเปลี่ยนก็ได้มันก็เรื่องของกูแต่วันนี้กูคิดอย่างนี้ไง แล้วก็แบบว่าไม่ต้องมโนว่าทุกคนจะเป็นเหมือนคุณนะคะ เพราะขนาดกูยังคิดต่างมึงเลยไงวันนี้กูยังคิดต่างมึงเลยทำไมกูต้องมีสันดานเป็นนิสัยสันดานคิดเหมือนมึงล่ะใช่ไหมอะไรที่มึงทำไว้แล้วมึงก็คิดว่าคนอื่นเขาจะต้องแบบจันไรเหมือนมึงอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นแล้วอีกอย่างกูจะบอกนะคะว่าประเทศไทยมันมีทั้งหมด76จังหวัด76จังหวัดชาวบ้านมันมีตั้งกี่คน มันต้องคิดต่างกันนะตั้งกี่คน แล้ววันนี้มันอาจจะคิดกันอย่างนี้วันพรุ่งนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนอีกเพราะทุกอย่างมันเป็น dynamic มันไม่มีอะไรที่มันเที่ยง อย่าดิ้นกระเดวกระเดวนะ บางคนนี่แบบว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยนะ มึงก็จะกะโหลกกะลาเหรอ มึงไปด่าอีพวก boomer ว่ากะโหลกกะลา แล้วมึงก็จะดำเนินรอยตามอีพวกกะโหลกกะลานี่เหรอ ไปเรียนรู้ประชาธิปไตยให้มากนะคะ ให้ลึกซึ้งนะคะ มันต้องเริ่มจากความใจกว้างก่อนนะคะ ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางเมื่อไหร่มึงคือเผด็จการ มึงไม่ใช่ประชาธิปไตยละ และอีกอย่างนะคะ อิ่มเนี่ยจะเป็นคนที่ถือแบบฟังทุกอย่าง แม้กระทั่งเสียงส่วนน้อย อิ่มก็ฟังเพราะอะไร เพราะเพลโตเนี่ยเป็นคนที่อิ่มนับถือมาก แล้วสิ่งที่เพลโตบอกเราอะชัดเจนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโซเครติสก็คือ เพลโตเป็นคนที่ต่อต้านประชาธิปไตย แต่อิ่มนับถือเพลโตเห็นไหม แต่อิ่มจะคิดไม่เหมือนไง อิ่มก็ยังคิด อิ่มก็ยังเชื่อในประชาธิปไตย แต่เพลโตเขาไม่เชื่อนะคะ เพราะเพลโตเนี่ยเสีย คือโซเครติสเนี่ยตายเพราะประชาธิปไตย อิ่มจะบอกก่อน ในระบบประชาธิปไตยตอนนั้นอะคณะลูกขุนอะโหวตให้ยาพิษกับโซเครติสเป็นสิ่งที่กินใจเพลโตมาก และเพลโตก็บอกว่าถ้าประชาธิปไตยมีแต่คนโง่อะก็จะก่อให้เกิดอย่างเงี้ย ก็คือทำให้โซเครติสต้องตายนะคะ ต้องถูกบังคับให้กินยาพิษตายนะคะ แต่อิ่มก็ยังเห็นต่างกับเพลโตอยู่ดี เพราะอิ่มก็ยัง keep เชื่อในระบบประชาธิปไตย คือเราต้องฟังทุกเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อระบบการเมืองบ้านเราเขาให้เสียงข้างมากคือผู้ชนะ แล้วขึ้นเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาเราได้ มันเป็นกติกาเขาเขียนมาอย่างเงี้ย แล้วก็ทำตามกติกา เพราะไม่งั้นนี่ก็คือมันก็จะชิบหายไปเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นอย่างทุกวันนี้นะคะ แล้วชาวบ้านกำลังจะตาย ชาวบ้านนะคะกำลังจะตาย มึงไม่ต้องมองพวกครีเอทีฟอย่างมึงหรอก มึงก็นั่งอยู่ในห้องแอร์สบาย แต่พวกชาวบ้านอย่างกูอ่ะ กูคนนึงแล้วกูลำบาก พวกกูก็คือคนปากกัดตีนถีบคนนึง มึงเข้าใจไหม แล้วก็ชาวบ้านคนอื่นๆอีกอะที่เขาแบบว่าไม่ได้มาทำมาหากินแต่โลกออนไลน์ เขาทำมาหากินในชีวิตจริงในโลกออฟไลน์อะมึงเคยเห็นหัวเขาบ้างไหม ถ้ามึงเห็นหัวเขามากๆ มึงลองไปเดินตลาดบ้างนะคะ มึงไม่ต้องบอกว่าล็อกดาวน์เดินลำบากอะไรเงี้ย มึงไม่คิดจะอะไรอยู่แล้ว มึงไม่คิดจะไปแม้กระทั่งตลาดสด มึงไม่คิดแม้แต่จะคลุกคลีกับวิถีชาวบ้านจริงๆ แต่มึงอ่ะก็แค่โพสต์เอาแบบเอาใจโชว์เอาหน้าว่ามึงคือประชาธิปไตยมันไม่ใช่ มึงต้องลงไปดูชาวบ้านว่าเขาลำบากขนาดไหนทุกวันนี้ คนฆ่าตัวตายทุกวันนี้ขนาดไหน ทำไมเรื่องปากท้องต้องมาก่อน เพราะจริงๆเรื่องปากท้องกับประเทศยากจนอ่ะคืออันดับหนึ่ง ขนาดตัวมึงเองมึงยังต้องรับจ้างเป็นครีเอทีฟเขาเพื่ออะไรก็เพื่อปากท้องมึง ดังนั้นคิดถึงหัวอกคนอื่นเห็นใจคนอื่นให้มาก คิดจะหาแดกกับกระบวนการประชาธิปไตยก็ศึกษาประชาธิปไตยให้มาก เข้าใจไหม ไม่ใช่มาอวดฉลาด คิดว่าตัวเองฉลาดสุด ยอดเยี่ยมที่สุด the best อะไรเงี้ย นะ วันนี้ผมไม่สวยนะคะ ผมไม่สวย เพราะว่า มันร้อนแล้วมันมีแต่เหงื่อเห็นไหม แต่ต้องการทำคลิปแล้วคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่คิดว่าพยายามจะพูดด้วยแบบว่าระงับอารมณ์ให้มากที่สุดด้วยจากรำคาญเพราะ3คลิปที่แล้วต้องลบเพราะด่าล้วนๆนะคะ มีแต่คำหยาบผุดออกมา มันไม่โอเคนะคะ มันไม่ใช่ดอกพิกุลทองไง นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ใจกว้างหน่อยนะ ใจกว้างหน่อยนะคิดจะเป็นคน ที่คิดว่าตัวเองฉลาด คนฉลาดคนมีสติปัญญาเขาต้องใจกว้าง มึงมาใจแคบมึงจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนู่นมึงไปอยู่กับเผด็จการนู่นเลยมึงไม่ต้องมาหาแดกกับประชาธิปไตยแล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ